ฮัลโหลวันนี้นะคะจะพามาเดินดูบรรยากาศคร่าวๆของงานกินเจที่เยาวราชนั่นเอง งานมีตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า อ่ะเดี๋ยวว่าเอาแบบสั้นๆนะสั้นๆ พาเดินดูแบบ เอาไว้เป็นไอเดียในการหาของกิน ซึ่งเราก็หิวแล้วไปเถอะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เอาอีกแก้วหนึ่งค่ะ
กินอะไรอ่ะ
น้ำแตงโมปั่น ยี่สิบห้าบาทเอง อีกไม่กี่บาทเถอะ
แตงโมแดงแจ๊ด
ตังมีไหม ตังอ่ะ
ไม่มี
มีสิ ปวดฉี่
อ๋อมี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 เศษอยู่
อุ้ยแตงโมแท้ อร่อยอร่อยจริง
ชิมมาก
โคตรอร่อยเลย โคตรอร่อยเลยอ่ะ
อืม
สดชื่นเนาะหอมมันต้องกินอ่ะเอาจริงๆบอกเลย มีกระเด็นด้วย <laughs> หอมไหม
หอมมาก
หอมมาก แยกค่ะ อันนี้เหมือนมันคั่วมากกว่าปะ
โอเคเอามัดหนึ่งข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำแล้วกัน
ตอนนี้เหลืออยู่สามสี่
อื
อ๋อ เนี่ยหนูซื้อแล้ว
ม
เพิ่งเริ่มเย็น
รอบเย็น
พอดีของหมด
ครับ
กำลังกลับ
<laughs> ก็คือขายดีนั่นเอง เปิดเปิดกี่โมงอะคะ
ขายดีขายดี
เปิดตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ประมาณแปดเก้าโมง
อ๋อ เปิดแล้วตั้งแต่เก้าโมงอากาศเย็น
อืม
ผมนอนอยู่นี่เก้าโมง
อ๋อ
บางทีก็ตื่นตีห้าหกโมงแล้ว
เถ้าแก่เนี้ยชัด
ขายเฉพาะเทศกาลไหมครับ
ทั่วไปทั่ว
อ๋อ
งาน
ครับ
ถ้าประจำจะอยู่ตลาดศาลายา
อ๋อ
ๆ อ๋อ
ไอติมมันโห คือแบบ
กับบรรยากาศคร่าวๆแบบคร่าวๆเพราะว่าคนเยอะมาก อยากให้ทุกคนลองมาเดินเที่ยวเที่ยวดูนะ ก็มากลางวันกลางวันก็จะดีเพราะว่าคนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เรามาเริ่มเย็นแล้ว ของกินจริงๆมันมีเยอะกว่าที่เราถ่ายคลิปมากเพราะบางร้านอ่ะเข้าไม่ถึงจริงๆแม่คนเยอะ แล้วก็ จบท้ายด้วยทอดมัน อ่า มีวันที่ย้ำอีกทีวันที่เท่าไหร่นะวันที่เท่าไหร่นะ
สิบหกถึงยี่สิบห้า
<laughs> สิบหกถึงยี่สิบห้าเดือน
ตุลา
ตุลาค มต้องมานะคะที่เยาวราช อืมทำจากอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ดีไหม
<chuckles>